สวัสดีครับ ช่างบ่มแก๊สมาแล้วครับ วันนี้ผมจะมาดัดแปลง พัดลมไอน้ำของฮาตารินะ รุ่น AC Switch ประมาณนี้แหละ บอร์ดมัน <coughs> คือตัวนี้มันช็อต แต่ก็หมายคือว่า ทำไมเราไม่ซื้อบอร์ดเปลี่ยน บอร์ดก็มีขายหรือซ่อมนี้ก็ได้ ผมก็เคยซ่อมอยู่ ซ่อมแล้วมันก็รวนไปตัวอื่นดีไม่ดีไอ้พวกนี้เสียอีก ก็เลยว่าทำการว่า เปลี่ยนบอร์ดเลย แต่เปลี่ยนบอร์ดแล้ว บางคนลูกค้าบางคนเขารับราคาไม่ได้ นะความหมายคือรับราคาไม่ได้ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะมันมีแบบที่เป็นสวิตช์ธรรมดาไหม แบบไม่ต้องมีบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย มีไหม บางตัวผมเคยแปลงที่มันเป็นสวิตช์กดเอาได้เหมือนกัน บางลูกค้าบางคนก็รับได้ แต่วันนี้ ผมมี บอร์ดตัวใหม่ ที่มันเป็นบอร์ดของตัวแปลงพัดลมไอน้ำนั่น พัดลมไอน้ำ คือเสนอราคาลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าเอา คือตัวนี้นะ ตัวนี้ เป็นบอร์ดแปลง พัดลมไอน้ำ ตัวก่อนคลิปก่อนที่ผมทำนี่เป็น พัดลมรีโมทที่ว่า มันมีรีโมทเนี่ยตัวนี้ แบบเดียวกันเลย แต่ว่าตัวนี้ ไม่ได้รีวิวให้เขานะ แต่ว่าพูดถึงว่าวิธีการใช้สำหรับคนที่จะเอาไปสามารถแปลงพัดลมไอน้ำได้ มันใช้งานง่ายคือต่อไฟเข้า แล้วก็มีตัวสวิง แล้วก็มีคู แล้วก็มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เหมือนกัน เนี่ย ง่ายไหม แล้วก็มีบอร์ด นี่ตัวด้านหน้า เดี๋ยวนี้มีตัวด้านหน้าด้วยนะ นี่ ไว้กดด้านหน้าเป็นคีย์คำสั่งด้านหน้าเนี่ยเสียบสายแพรเจาะรูเข้าไป ทำรูสอดเข้าไป ก็ง่าย สำหรับ คนที่สายแปลงทั้งหลาย <laughs> เสียก็ยกออก เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป เพราะว่าราคาตัวนี้จะไม่ค่อยแพง ถามว่าไม่แพงเลยนะ สั่งใน ออนไลน์ทุกอย่างได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู ที่เรา จะมาแปลงกัน เรามาทำความเข้าใจ สายเส้นชุดเก่า ที่เรามีว่าเขามีสายอะไรมั่ง อันดับแรก นี่จะเป็นสายไฟเข้า ลายนิวตันเข้า อันที่สองก็จะเป็นเกียร์ นี่ เขามีถึงเกียร์4 1 2 3 4แต่แล้วเราใช้ ก็เว้นสลับก็ได้ เพราะว่าเรามีแค่3เกียร์เอาเกียร์สุดท้ายแรงเลย อันที่5นี่ก็จะเป็นอันที่อีกอันหนึ่งก็คือ นี่ชุดนี้เป็นสายมอเตอร์ สายหน้าเนี่ยตัวนี้ สวิงเขาเรียกสวิง อันนี้ก็จะเป็น สายปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็คือคู คือมันจะสูบน้ำขึ้น แล้วอันนี้ก็คือเป็นสวิตช์ น่าจะเป็นตรวจเช็คสวิตช์ระดับน้ำ เนี่ยระดับน้ำเดี๋ยวต้องไปดูว่ามันใช้คำสั่งได้ไหม เวลาน้ำมันลดปั๊บมันก็บอร์ดก็จะสั่งตัด ปั๊มน้ำเลยเอาน้ำไม่พอ ก็มีอยู่แค่นี้แต่นี้ใช้การสัมผัสจากด้านหน้า สัมผัสผ่านหน้าข้างบน แล้วก็เป็นคำสั่งแต่ตัวนี้เราจะไม่ใช้เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะแพงอยู่600-700 700กว่าบาทแต่ถ้าเป็นของเราเองก็ซื้อมาเปลี่ยนได้ แต่ถ้าช่างก็ซื้อมาก็ต้องบวกค่าแรงเข้าไปอันนี้ลูกค้ามันก็จะรับไม่ได้ บางคนก็ไม่มีตังค่าเอาไว้เสียบ่อยๆอย่างเนี้ยระเบิดเนี้ยเครื่องเขามันสกปรกมากมันแมงสาบเข้าอะไรเข้าเนี่ยเข้าก็มาช็อตวงจร เครื่องมัน ถ้าแบบธรรมดาได้ก็จะดีมากเลย มันไม่ค่อยเสีย ถ้าเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเสียง่ายเพราะว่าอยู่กับน้ำอยู่กับความชื้น เนี่ยแน่นอนเสียระเบิด ทีนี้ผมจะมาไล่สายให้ดูนะครับอันนี้ผมจึง ตัวบอร์ดตัวนี้ผมเพิ่งจะทำครั้งแรกเหมือนกัน เราก็มาจะทำครั้งแรก ไปด้วยกัน อันนี้ สายของ มอเตอร์นี่นะมอเตอร์พัดลม ผมก็ จะมีสีเขียวนี่คือเกียร์3เลย แดงก็เกียร์2อันนี้คือเกียร์1ส่วนเกียร์ที่ต่ำสุดสีดำเนี่ยมันจะมี4 speed ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ นะ เพราะว่ามันเบาไม่เอา เพราะว่าตัวนี้จะมี4 speed เนี่ย speed ส่วนสีขาวที่เป็นไฟเข้าก็มาอยู่ที่ common เนี่ย common สีขาว สายไฟเข้าก็จะเป็น เส้นสี ไล่มาก่อน นี่เส้นสีขาวใหญ่นี่ ไฟเข้าจุดนี้จะเป็นจุด common หมดเลยนี่ตัวนี้ common ตัวลายมีเส้นเดียวสีน้ำเงินผมเอาสีเข้มเป็นลาย สีเข้มส่วนนี้ก็จะเป็น ปั๊มเนี่ยปั๊ม สีดำ นี่ปั๊มโหนดปั๊มน้ำ ส่วนสีเหลืองเส้นนี้ก็จะเป็น มอเตอร์สายวิ่งไปมอเตอร์สายนี่มอเตอร์สาย ก็จะมีอยู่แค่นี้ ส่วน นี่รูผมก็เจาะรูเนี่ยแล้วก็มันจะมี กาวสองหน้าติดตรงนี้ เนี่ยมันจะมีกาวสองหน้าอยู่ด้านนี้ ติดด้านนี้เลยนี่คือเป็นการ แปลง ก็ใช้คำสั่งของปุ่มนี้เลย อันนี้เป็นสายแปลง ไม่ดราม่านะครับเพราะว่า สำหรับการแปลง อาจบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ต้องไปเจาะเครื่องเขาดีๆอยู่แล้วทำไมไม่ทำก็ไอตัวนี้ทุน ค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก มอเตอร์ก็หมุนได้เหมือนเดิมแต่อันนี้จะมีข้อเสียตรงที่ว่า บอร์ดตัวนี้มันจะมี เดี๋ยวนะถ่ายดีๆนี่ เขาจะเขียนว่า water level ตัวนี้นะ มันจะเป็นสวิตช์ ตัวนี้ ของฮาตาริเขาจะมีเป็นเซ็นเซอร์อิเล็กทรอนิกส์ มันจะมีไฟรู้สึกว่าไฟเข้าไปด้วยนี่มีไฟบวกแล้วก็มีกาวแล้วก็เป็นชุดเซ็นเซอร์ของเขา ปกติรุ่นที่ว่าจีนแดงทั่วไปเขาจะเป็น reed switch เฉยๆเขาจะมี reed switch วัดระดับน้ำอยู่ตรงนี้แต่เนี่ยมันเป็นตัวนี้เราก็ไม่ใช้ ก็ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็จ้ำเข้าไป ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแค่เราเติมน้ำให้เต็มก็พอ หมั่นเช็คน้ำหน่อย โอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง เสียบ ให้ครบระบบก่อนเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูเพราะว่าอันนี้ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน ทำครั้งแรกไปด้วยกัน ไม่รู้จะประสบผลสำเร็จไหม ทีนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูผมจะเสียบปลั๊กก่อน เสียบแล้ว เสียบปลั๊กปั๊บ ไฟก็ยังไม่ทำงาน เปิดเครื่อง พัดลมหมุนละ เดี๋ยวปรับ speed 2แรงขึ้น 3ก็โอเคนะ เดี๋ยวประกอบให้เสร็จแล้วทดสอบอีกทีว่าปั๊มน้ำปั๊มอะไรจะทำงานได้ไหม ครับ เมื่อเก็บสายเข้าไปแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ ที่ครอบไปแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นระเบียบเหมือนเดิมนะ แต่มันจะเพิ่มคือมันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมาอาจจะดูไม่สวยงามแต่ว่าก็ ใช้ได้ เปิดเครื่องแล้ว ก็เปิด อันนี้จะเป็น speed 2แรง อันนี้จะเป็นสวิง ตัวนี้ สวิงละ แล้วทีนี้ก็จะเป็น คู นี่ไฟคูขึ้นละ เดี๋ยวมันจะดูดน้ำไปดูข้างหลัง น้ำหยดแล้ว ถือว่าโอเค สามารถแทนได้ นำไปใช้เอง ได้เลย บางทีบอร์ดมันเสีย ตัวนี้ในราคาที่ซื้อมา100 กว่าบาท รีโมทก็มีแถมมาด้วย ก็จะมีเปิดปิด สวิงคู เหมือนกัน